Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
อรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์ครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมนะครับที่ช่อง YouTube ที่จะเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์สายจังหวัดนครสวรรค์และในจังหวัดใกล้เคียงนะครับ วันนี้ ผมจะได้นำเอาเหรียญหล่อโบราณนะฮะเอามาให้กับ พี่น้องได้ชมเป็นการรีวิวสั้นๆไม่เกิน10นาทีนะไม่เกิน10นาทีเพราะว่าผมจะต้องไป งานบวชนาคเขาอีก30นาทีนี่นะครับเพราะฉะนั้นก็รีวิวสั้นๆไว้ พอให้มีวิดีโอออกมาเพื่อไม่ให้เป็นการขาดตอนเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับพี่น้องครับพี่น้องท่านใดที่อยากจะพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 นะครับท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรเท่านั้นอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ID ไลน์เด็ดขาดเนื่องจากว่าID ไลน์มันเป็นไลน์เก่าแล้วผมเข้าดูไม่ได้นะครับผมเคยล้างเครื่องอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจไว้ตรงนี้ โอเคครับวันนี้เรามาชมเหรียญหล่อโบราณซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเบญจภาคีเหรียญหล่อนะฮะ ประเภท ที่ได้รับความนิยมมากๆและก็หายากมากๆนั่นก็คือเหรียญหลวงปู่รอด วัดบางน้ำวนนะครับ เหรียญหล่อที่จัดเป็นเบญจภาคีเบญจาก็แปลว่า5เบญจภาคีก็คือรวมแล้วมี5นะครับ เหรียญที่1ก็คือเหรียญหลวงพ่อไพรวัดกำแพงนะครับ เหรียญที่2หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเหรียญจอบนะ แล้วก็เหรียญหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะเหรียญหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับ อันนี้ก็ถือว่า5เหรียญ5วัด5สำนัก ที่ได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับก่อนจะดูเหรียญจริง ดูที่ผมถ่ายภาพไว้นะครับ ดูที่ผมถ่ายภาพไว้ เหรียญนี้ก็ผมได้มาจากคนเก่าคนแก่นะเอามารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับ เป็นลักษณะ รูปร่างทรงคล้ายๆกับจอบนะคล้ายๆกับจอบขุดดินจอบ ถางหญ้าอะไรประเภทนี้นะครับเพราะคนโบราณสมัยก่อนนี่ก็จะใช้จอบใช้เสียมกันลักษณะการออกแบบก็เป็นลักษณะการออกแบบแบบเหรียญจอบเป็นเหรียญหล่อโบราณ เป็นเหรียญหล่อโบราณเพราะฉะนั้นกรรมวิธีก็คือเป็นกรรมวิธีเป็นการหล่อจริงๆนะครับการหล่อ ลักษณะ มีรูปหลวงพ่อรอด นะฮะหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะเรามาทำความ รู้จักกับท่านก่อนนะครับท่านเกิด ท่านเป็นคนที่มีเชื้อสายรามันนี่ก็น่าจะเป็นมอญนะครับ เชื้อสายรามัน เกิดในปีพ.ศ. 2406นะ ก็เป็นน้องหลวงพ่อเดิมประมาณสัก3 ปีนะครับ ท่านเกิดมา ใหม่ๆเนี่ยท่านเกิดมาใหม่ๆนี่สุขภาพร่างกายท่านไม่ค่อยดีเลี้ยงยากเจ็บป่วยบ่อยนะคนสมัยโบราณเขาก็จะมีความเชื่อว่า ถ้าเด็กเลี้ยงยากเด็กเจ็บออดออดแอดแอดเนี่ยฮะ เขาก็นิยมเอาไปฝากตัวเป็นลูกบุญธรรมของหลวงพ่อที่เขานับถือนะครับ ตอนนี้ พ่อแม่บิดาของท่านก็นำท่านนั้นไปฝากเป็นบุตรบุญธรรมกับพระอุปัชฌาย์แคซึ่งเป็น วัดที่บ้าน บางน้ำวนนั่นเองนะครับพอท่านก็อยู่แถวนั้น ก็เอามาฝากเอาลูกที่เจ็บๆออดๆแอดๆเนี่ยมาฝากตัวเป็นลูกบุญธรรมของพระอุปัชฌาย์แค หลังจากที่เอาลูกมาฝากตัวเป็น บุตรบุญธรรมแล้วปรากฏว่า เด็กคนนี้เด็กชายรอดนะครับ ก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เลี้ยงง่ายขึ้นนะฮะ พระอุปัชฌาย์รอดท่านก็พระอุปัชฌาย์แค ท่านก็ ตั้งชื่อให้ใหม่ว่ารอดตั้งชื่อให้ใหม่ว่ารอดหลังจากนั้นก็เป็นชื่อของท่านต่อมาเลยก็คือรอด <laughs> นะฮะรอดตายนะครับ อายุประมาณสัก12 ปีพ่อแม่ก็นำมาบวช มากับพระอุปัชฌาย์แคนี่เนี่ย ก็ได้เล่าเรียนเขียนอ่านศึกษาสรรพวิชาอะไรต่างๆจนครบ อายุ20ครบบวชก็ พระอุปัชฌาย์แคก็เป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้นะครับ ก็เรียกว่าถ้าเป็นทั้งพ่อบุญธรรมเป็นทั้งผู้ที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่สมัยเป็นเณร พอบวชเป็นพระกำเนิดเป็นพระภิกษุนะฮะ พระอุปัชฌาย์แคก็ เป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้นะครับหลังจากนั้นท่านก็เล่าเรียนศึกษาวิชาการต่างๆกับพระอุปัชฌาย์แคนะครับ ท่านเป็นผู้ที่รักความสงบเป็นพระที่มีความเรียบร้อย นะครับสนใจใฝ่ใจในการเรียนรู้สรรพวิชาท่านเรียนรู้ มาหลายอย่างทั้งพระคาถาอาคมพระวินัยพระ วิปัสสนากรรมฐานนะครับและท่านเรียนเกี่ยวกับเรื่องคาถาอาคมเกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมนะฮะ คงกระพันชาตรีแคล้วคลาด นะแล้วก็เรียนวิชาทำธงที่เขาอ่านตามตำราอ่านตามเล่าตามที่เขาเล่าเรื่อง เรียนวิชาทำธงโบกฝนไม่ให้ตก นะฮะโบกฝนไม่ให้ตกแล้วก็เรียนวิชาเกี่ยวกับเรื่องทำของ เสกของหนักให้เบาเนี่ยอะไรประเภทนี้นะครับท่านก็เป็นผู้ที่ทำของและเข้มขังด้วยนะครับ หลังจากนั้นพระอุชาแคท่านก็มรณภาพลงชาวบ้านก็ ร่วมใจนิมนต์ให้หลวงปู่รอดนะครับเป็นพระภิกษุรอดในช่วงนั้น ขึ้นดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสแทนพระอุชาแขนะครับหลังจากนั้นชาวบ้านคณะกรรมการวัด รวมทั้งหลวงปู่รอดก็ช่วยกันพัฒนาวัดบางน้ำวนจนได้รับความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ เรื่องวัตถุมงคลของท่านท่านสร้างไว้หลายแบบนะครับ หนึ่งในนั้นก็จะมีเหรียญหล่อที่เป็นเหรียญหล่อเรียกว่าเป็นเหรียญหล่อ ที่ได้รับความนิยมสูงราคาหลักแสนหลักล้านและหลายๆล้านนะฮะก็เรียกว่า เป็นเหรียญหล่อที่มีทั้งเหรียญปั๊มเหรียญหล่อรุ่นแรกของท่านนะมีทั้งเหรียญปั๊ม มีทั้งเหรียญหล่อโบราณนะครับที่ออกมารุ่นแรก ในช่วงที่ท่านมีอายุครบ72ปีก็คือครบ6รอบ ครบ6รอบก็คือ72ปี1รอบก็ตั้งแต่ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุลเนี่ยเป็น12ปีเนี่ยเรียกว่าเป็น1รอบแต่ท่านมีอายุครบ6รอบก็คือ72นะครับในปีพ.ศ. 2477นะครับท่านก็ออกเหรียญนี้ ให้บูชาลักษณะเหรียญนะครับ ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับมีเหรียญปั๊มด้วยนะเหรียญรุ่นนี้มีเหรียญปั๊มด้วยนะครับเหรียญหล่อโบราณเนี่ยท่านนั่งบนฐานอย่างนี้นะครับนั่งตัวตรงนะครับ ตรงด้านข้างก็จะเขียนว่า เป็นหนังสือ ของคนโบราณที่เขาเขียนไว้ว่าวัดบางน้ำวนนะครับ วัดบางน้ำวนเนี่ยวัดบางน้ำวนนะครับ ใต้ล่างก็เป็น ฉายาของหลวงปู่รอดก็คือพุทธสันโธนะพุทธสันโธ งาน แซยิดก็คือครบรอบนะฮะครบรอบ นี่พ.ศ. 2477เนี่ยนะครับ นี่คือลักษณะเหรียญ เมื่อเป็นเหรียญหล่อเนี่ยนะครับ ผิวของเหรียญเนี่ยผิวของเหรียญนี่เขาจะมีความขรุขระแบบเหรียญหล่อนะครับนี่แบบเหรียญหล่อลักษณะ มีความขรุขระเดี๋ยวให้ดูตัวจริงนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวจริงเนี่ยเหรียญหล่อ ขอบข้างนี่ ก็จะมีเส้นคู่วิ่งเนี่ยคู่ ทั่วทั้งเหรียญเลยนะครับทั่วทั้งเหรียญเนี่ยเส้นคู่ชัดคมชัดนะครับคมชัด เนี่ยคมชัดบางเหรียญก็จะเกิดจากการเทบล็อกเทอะไรเนี่ยตัวหนังสืออาจจะ ติดอาจจะเป็นปื้นปื้นปื้นอะไรประเภทนี้นะครับแล้วก็มีช่อชนวนหล่อช่อชนวนที่ต่อตรงก้านเนี่ยนะครับเนี่ย ก็คงจะ ต่อช่อแล้วก็ดันแล้วก็ขอบเนี่ยมันยกขึ้นขอบนี้ยกขึ้นนะครับเป็นแบบเหรียญหล่อโบราณแบบเหรียญหลวงพ่อเงินแบบเหรียญหล่อโบราณพระคณาจารย์ในยุคปีพ.ศ. 2400ทั่วๆไปนะครับ ให้ดูได้หลายมุมนะครับ นี่ เหรียญนี้เหรียญสวยนะครับเป็นเหรียญที่ได้มาจากคนเก่าคนแก่เลยนะครับ นี่นะครับ สภาพยังเนียบอยู่นะสภาพสวยไม่ได้ใช้เลยนะครับเหรียญนี้ นี่เห็นไหมครับ รอยตัดช่อนี่ปิ้นเลยนะรอยตัดช่อนี่ปิ้นเลยนะครับ หูเหรียญจะยกสูงกว่าขอบเหรียญนี้อีกนะฮะหูเหรียญเนี่ยนะครับ มีหูในตัวนะฮะเหรียญรุ่นนี้มีหูในตัว ทั้งหลังเนี่ยก็เป็นหลังเรียบ นะฮะหลังนี้เขาจะเป็นหลังเรียบมีรอยตะไบ มีรอยตะไบแบบนี้นะครับ คนนักเลงรุ่นเก่านักเลงสะสมพระรุ่นเก่าเขาบอกว่าการดูเหรียญหลวงปู่รอดเนี่ยนะครับเขาให้ ถ้าเป็นเหรียญรุ่น เหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ถ้ามีการเปิดแบบนี้นะฮะมีการเปิดลักษณะเป็นเปิดเป็นปื้นเป็นปื้นแล้วก็มีรอยตะไบแบบนี้เขาบอกว่ามีโอกาสแท้สูงเลยนะครับ <laughs> มีโอกาสแท้สูงนะฮะ นี่ รอยตะไบเก่านะครับรอยตะไบนี่เป็นรอยตะไบเก่า เนี่ยรอยตะไบเก่า แล้วเป็นเหรียญหล่อโบราณในสมัยก่อนเนี่ยมักจะมีพวก เม็ดทรายเม็ดกรวดปรากฏให้เห็นนะครับเดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดต่อไปนะครับดูภาพไปก่อนนะ ตามพวก ร่องพวกนี้ก็จะมีดินขี้เบ้าอยู่นะครับนี่รอยเปิดเนี่ยครับแล้วเขาก็ เอาตะไบออก นะครับแล้วก็ขอบเนี่ย นะฮะ มีรอยขอบแม่พิมพ์อยู่ด้วยตรงไหนที่ไม่ได้ตะไบออกเนี่ยนะครับก็จะปรากฏขอบมีร่องรอย ขอบของแม่พิมพ์อยู่นะ นี่แม่พิมพ์แบบโบราณนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวจริงนะฮะเดี๋ยวผมจะรีบไป บวชนาคนะครับ นี่ตัวจริงนะครับ เนื้อของเขาเนี่ยเป็นเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับเป็นเนื้อเหลืองอมเขียวโซนออกเขียวๆนะครับ นี่ ดูความคมชัดนะครับ อันนี้เหรียญจริงนะครับ ขอบของเหรียญเนี่ยเขาจะยกสูงกว่า เนี่ยไอหูเหรียญเนี่ยจะยกสูงกว่า ตัวเหรียญนี้อีกนะครับ นี่ตัวหนังสือนะครับ วัดบางน้ำวน วัดบางน้ำวนนี่นะครับ พุทธสันโธ บางท่านเขาบอกว่าไอ้ทอธงนี่ถ้าเป็นปื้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 นเนี่ยเขาบอกแท้เลยนะครับ แต่ก็เขาบอกไอ้พวกปื้นๆเนี่ยไอ้พวกที่เป็นปื้นเนี่ยบางทีก็ถูกหล่อ ถอดแบบมานะถอดแบบมาแล้วมันก็ไม่ค่อยติดเขาว่าไว้อย่างนั้นนะครับ แต่ เนี่ยตรงนี้คมชัดนะคมชัดนะครับพุทธสันโธนะเป็นฉายาของท่านนะครับเป็นฉายาของท่าน เหมือนหลวงพ่อเดิมเนี่ยพุทธสโลคำว่าพุทธสโลเนี่ยก็คือเป็นชื่อทางพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับอันนี้พุทธสันโธก็เป็นชื่อทางพุทธศาสนาของท่านนะครับ งานแซยิดครบรอบ นะครบรอบ72ปีของท่านเมื่อปีพ.ศ. 2477 นะครับ เหรียญเนี่ย ผิวของเขาเนี่ยจะขรุขระนะครับเป็นธรรมชาติเหรียญหล่อเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ ธรรมชาติของเหรียญหล่อเลย นี่นะครับ เนี่ย เป็นเหรียญตึงก็จริงนะแต่ว่ามีธรรมชาติความเป็นเหรียญหล่ออย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ย ไม่ใช่ฉีดเห็นไหมครับนี่ลักษณะ ผิวของเหรียญนะครับ นี่ หูทางด้านนี้จะดูใหญ่ หูด้านนี้จะดูใหญ่นะครับแต่หูด้านนี้ จะดูติด เล็กๆนะนี่คือลักษณะ นะครับ ของเหรียญ ตรงด้านข้างหัวไหล่ทางด้านซ้ายมือเราเนี่ยจะเห็นเป็นปื้นๆเห็นไหมครับจะเป็นรอยนูนๆอยู่เนี่ยบริเวณเนี้ย บริเวณนี้ก็จะมีรอยนูนอยู่นะครับ เนี่ยก็จะมีรอยนูนอยู่บริเวณไหล่บริเวณแขนนี่จะมีรอยนูน ปรากฏ ทุกเหรียญนะครับปรากฏแทบทุกเหรียญเขาบอกว่าตรงเนี้ย น่าจะเป็นตำหนิมาจากภายในบล็อกของเขาเลยนะครับ ภายในบล็อก นี่นะครับ นี่นูนๆอย่างนี้นะครับนูนๆบริเวณนี้ แล้วดูขอบเนี่ยดูขอบที่เขายกเนี่ย ดูขอบที่เขายกเป็นเส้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 นเหมือนรางรถไฟเนี่ยนะครับ คมชัดนะ คมชัด บริเวณใต้ฐานนี้มีการลอยตัดช่อปริ้นขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาเสียบช่อแล้วก็เทน้ำทองหล่อลงไปเนี่ยนะครับ เวลาเขาต่อช่อนี่ก็คงจะดันหุ่นเทียนเข้ามาทำให้เส้นเนี้ย ทีแรกเนี่ยเส้นนี้เขาก็จะเสมอกันพอดันหุ่นเทียนเข้าไปเนี่ยพอดันช่อเข้าไปเนี่ยนะครับเป็นหุ่นเทียนเนี่ยมันก็ทำให้ เส้นนี้ก็คงจะยกขึ้น ตามกรรมวิธีของโบราณนะครับ แล้วขอบเนี่ยถ้ายังไม่ได้รับการตะไบเนี่ยเราก็จะเห็นรอยขอบ รอยขอบแม่พิมพ์เห็นไหมครับ ขอบแม่พิมพ์เนี่ย เราจะเห็นอย่างนี้นะครับ นี่ หูเหรียญจะใหญ่นะครับเป็นการเจาะนะครับ เป็นการเจาะหู และผิวของเหรียญเนี่ยดูได้ครับเก่าสวยนะครับ เนื้อออกโซนเขียวๆนะครับ แล้วบางทีเนี่ยเราส่องเห็นเนี่ยมันเป็นกรรมวิธีแบบโบราณโบราณนะครับ เราจะเห็นกรวดพวกเม็ดกรวดอะไรพวกนี้เห็นไหมครับเนี่ยพวกเม็ดกรวดเม็ดอะไรพวกนี้ จะปรากฏอยู่นะครับจะปรากฏเป็นบางจุดนะครับก็จะเป็นกรวดทรายเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นกรวดเม็ดกรวดเม็ดทรายก็จะปรากฏ เนี่ยเห็นไหมครับเม็ดกรวดขาวขุ่นอะไรพวกนี้สีดำๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะปรากฏอยู่แล้วก็มีรอยตะไบนะมีรอยตะไบบางทีเราส่องเนี่ยเราจะเห็นเศษทองคล้ายๆกับเศษทองนี่ยิบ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 อยู่นะครับอยู่เป็นบางจุดด้วยนะเศษทองคำนะครับ เนี่ยกระแสเนื้อจะอมเหลืองอมเขียวนะทองเหลืองเป็นเนื้อทองผสมนะครับ <coughs> เป็นเนื้อทองผสมเป็นเหรียญเก่า เป็นเหรียญเก่านะครับ คราบดินขี้เบ้าเนี่ยเราดูตรงบริเวณที่สัมผัสไม่ถึงเนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ เป็นเปอะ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 อย่างนี้นะฮะ นี่ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะไม่ทันบวชนาคแล้ว <laughs> นะเดี๋ยวต้องรีบไปก็เดี๋ยวทำประมาณสัก10 กว่านาทีพอนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยมาอันนั้นก็อีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยเหรียญเปิดๆเนี่ยทางด้านหลังนี้นะครับ เนี่ยเหรียญไม่ได้หนานะครับเหรียญไม่ได้หนา <coughs> เหรียญไม่ได้หนาเป็นเหรียญที่ เนี่ยเหรียญบางๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเหรียญบางๆแต่หูหนานะเนี่ยหูเขาจะดูใหญ่นะครับเห็นไหมครับหูจะดูใหญ่ เหรียญนี้ชัดนะครับเหรียญนี้ชัดธรรมชาติ ชัดนะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องท่านใดอยากจะพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 นะครับตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อกับผม แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะวันนี้ผมได้เอาเหรียญโบราณมารีวิวให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ พี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งตรงนี้ อย่าลืมนะครับอย่าลืมเพราะจะได้ติดตามกัน จะได้ติดตามกันอยู่เป็นประจำประจำนะครับ โอเคครับขอความสุขสวัสดีจงมีแด่พี่น้องทุกท่านนะครับครับสวัสดีครับ
शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।